I am on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. Lately you say he been killing the vibe.
สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะนำเสนอเส้นใหญ่ๆให้ได้รับชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นงานลายโซ่ขตกิตตันนะครับ ทำสีความความเงาเสร็จเรียบร้อยนะครับผม วันนี้เส้นบิ๊กๆนะครับขนาดยี่สิบห้าบาท ในรอบหลายเดือนนะครับที่ไม่ได้มีเส้นใหญ่นะครับ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นขนาดสิบบาทมั่งนะครับห้าบาทสามบาท สองบาทนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นใหญ่นะครับในรอบเดือนเรียกว่าหลายเดือนก็ว่าได้นะครับ ความยาวของเส้นนี้นะครับขนาดยี่สิบห้าบาทความยาวอยู่ที่ยี่สิบนิ้วจีนนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับเส้นใหญ่ๆนะครับจะเป็นแบบสวมหัว เพราะว่าตะขอมันจะใหญ่นะครับ เส้นใหญ่ตะขอมันจะใหญ่นะครับแล้วก็มันจะแข็ง มันจะแกะเข้าแกะออกมันจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าตะขอมันใหญ่ครับมันจะแข็งนะครับเฉพาะตะขอนะครับ ขนาดยี่สิบห้าบาทเฉพาะตะขอก็ยี่สิบหกกรัมกว่านะครับ นี่เฉพาะตะขอนะครับบาทกว่าเกือบสองบาทนะครับ จะใหญ่และอ้วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันเลยนะครับผม ขนาดยี่สิบห้าบาท ขนาดยี่สิบห้าบาทน้ำหนักเต็มมันจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบกรัมนะครับ อันนี้เราก็จะทำการเผื่อน้ำหนักนะครับ สามร้อยแปดสิบกรัมนะครับน้ำหนักเต็มเราจะเผื่อน้ำหนักไปนิดนึงนะครับผม ลูกค้าสั่งให้เผื่อน้ำหนักนิดนึงนะครับ ขนาดยี่สิบห้าบาท ที่เหลือก็จะเป็นขนาดสามบาทนะครับสามบาทก็ไซส์สิบเจ็ดนิ้วนะครับ โอเค สำหรับเส้นใหญ่นะครับความยาวต่อห่วงนะครับอยู่ที่หนึ่งเซนนะครับผม ความกว้าง ของตัวห่วงก็อยู่ที่ห้าสิบห้า ห้าสิบมิลนะครับห้ามิลนะครับ ตะขอนะครับดูความสวยงาม สำหรับลายโซ่ขตกิตตันนะครับคุณ <coughs> คุณสมบัติโดดเด่นที่สุดก็คือความทนนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นลายสวยงามนะครับแต่ว่าความทนนี้อันดับหนึ่งนะครับใช้กันลืมเลยนะครับ ถ้าเป็นลายนี้นะครับรับประกันความทนเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับผม สำหรับท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทองก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะครับผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องนะครับผม กำลังใจทุกกำลังใจนะครับเป็นส่วนสำคัญในการทำช่องนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่ยังไม่ลืมช่องช่างทองนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและก็รับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีและขอบพระคุณครับผม